พระมหาปันถกเถระ สาวกผู้เลิศด้านปัญญาวิวัฒน์ อดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระ สมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระพระองค์นั้น พระเถระนี้ เกิดเป็นกระดุมพีคนมีทรัพย์มั่งคั่ง มากด้วยทรัพย์สิน ในกรุงหังสวดี เขามีน้องชายอยู่คนหนึ่ง สองพี่น้องเลื่อมใสในพระศาสดา จึงไปพระวิหารฟังธรรมบ่อยๆวันหนึ่ง กระดุมพีผู้เป็นพี่ชาย เข้าเฝ้าฟังธรรมในพระวิหาร ได้เห็นพระศาสดา ทรงยกย่องภิกษุรูปหนึ่งว่า เป็นเอตทัคคะ หมายถึงผู้เลิศ หรือผู้ยอดเยี่ยม ด้านฉลาดในปัญญาวิวัฒน์ เขาจึงปรารถนาจะเป็นภิกษุเอตทัคคะ เช่นนั้นบ้าง จึงกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ ให้รับมหาทานที่บ้านของตน ตลอด7 วัน ในวันที่7เขากราบทูลว่า ข้าพระองค์ พึงเป็นเช่นภิกษุ ผู้ฉลาดในปัญญาวิวัฒน์บ้างในอนาคต พระพุทธเจ้า ทรงตรวจดูอนาคต ก็ทรงพบว่า ความปรารถนาของเขา จะสำเร็จได้โดยไม่มีอันตราย จึงพยากรณ์ว่า ในอนาคต ในที่สุดแห่งแสนกัป พระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคตมะ จักอุบัติขึ้น พระองค์จักสถาปนาเธอ ไว้ในฐานะที่ปรารถนา ทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับไป วันหนึ่ง น้องชายของเขา ก็ไปพระวิหารฟังธรรม และได้พบเห็นพระพุทธเจ้า ทรงยกย่องภิกษุรูปหนึ่งว่า เป็นเอตทัคคะ ด้านเนรมิตกาย และเป็นผู้ฉลาดในเจโตวิวัฏ เขาปรารถนาเป็นอย่างภิกษุนั้นบ้าง จึงกราบทูลนิมนต์ ให้เสด็จรับมหาทานที่บ้านของตน พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เมื่อเสร็จแล้ว ก็กราบทูลให้ทรงทราบความปรารถนา ซึ่งทรงพยากรณ์ว่า จักสำเร็จได้ในศาสนา ของพระพุทธเจ้าโคตมะ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สองพี่น้อง ก็ได้ทำการบูชาพระเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยทอง เมื่อตายแล้วทั้งสองได้ไปเกิดในสวรรค์ ล่วงไปแสนกัป พระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา ทรงบรรลุอภิสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วทรงเสด็จพระธรรมจักรอันบวรให้เป็นไป จนเสด็จประทับ ในพระเวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ตามลำดับ พระเถระ สมัยนั้น ลูกสาวของท่านธนเศรษฐี ในกรุงราชคฤห์ ลักลอบได้เสียกับทาสของตน แล้วคิดว่า หากคนอื่นๆรู้การกระทำนี้ของเรา ก็จะโจษจันกัน เราก็จะอยู่ที่นี้ไม่ได้ ยิ่งมารดาบิดาของเรารู้เข้า ก็จะทำให้เรา เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราต้องไปอยู่ที่อื่น แล้วจัดเตรียมเอาแต่ทรัพย์ และของสำคัญเท่านั้น พากันหนีออกไปทางประตูใหญ่ ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนรู้จัก อาศัยการอยู่ร่วมกันนั้น นางจึงได้ตั้งครรภ์ เมื่อครรภ์ของนางแก่แล้ว ก็ปรึกษากับสามีว่า ธรรมดาการคลอด ในที่ที่ไม่มีญาติและเผ่าพันธุ์ เป็นความลำบากแก่เราทั้งสอง เราควรไปคลอดที่เรือนสกุลของเราเถอะ สามีพูดต่อรองว่า วันนี้จะไป แล้วไม่ไป พรุ่งนี้ค่อยไป แล้วก็ไม่ไป เมื่อล่วงเวลาไปหลายวัน นางจึงคิดว่า คนผู้นี้โง่เขลานักเขาจะไปหรือไม่ไปก็ช่าง เราก็ควรจะไป เมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน นางก็เก็บข้าวของ และบอกกับเพื่อนบ้านว่า จะไปบ้านมารดาบิดา แล้วออกเดินทาง ฝ่ายสามีกลับเข้าบ้าน ไม่เห็นนางก็ถามเพื่อนบ้าน แล้วรีบติดตามไปทัน ในระหว่างทาง นางได้คลอดบุตรชายที่นั่นเอง สามีจึงถามว่า เราจะทำอย่างไรต่อไป นางจึงตอบว่า เราจะกลับไปบ้านเรือนพ่อแม่ เพื่อการใด การนั้นสำเร็จแล้ว เรากลับเรือนของเราเถอะ แล้วตั้งชื่อให้บุตรชายว่า ปันถก เพราะเกิดในหนทาง ต่อมา นางได้ตั้งครรภ์คนที่สอง ครั้นครรภ์แก่แล้ว ก็ต้องการกลับไปคลอดที่บ้านเรือนของมารดาและบิดาอีก แต่ก็คลอดบุตรในหนทางอีก จึงตั้งชื่อบุตรชายคนเล็กว่า จุลปันถก บุตรชายคนโตเรียกว่า มหาปันถก เมื่อเด็กชายทั้งสองเจริญเติบโตขึ้นโดยลำดับ พวกเขา ไปเล่นกับเด็กในวัยเดียวกัน แล้วได้ยินเพื่อนๆเรียกคนโน้นคนนี้ว่า อา ลุง ปู่ ย่า เมื่อกลับเข้าเรือนแล้ว จึงถามแม่ว่า แม่จ๋า เด็กคนอื่นๆเรียกปู่เรียกย่า พวกเขามีปู่ย่าพวกเราไม่มีบ้างหรือขอรับ มารดาจึงตอบว่า ญาติของพวกเราในที่นี้ไม่มีหรอก แต่ในกรุงราชคฤห์ พวกเจ้ามีคุณตาชื่อธนเศรษฐี มีญาติคนอื่นๆอยู่อีกเป็นอันมาก ถามว่า แล้วทำไมพวกเรา ไม่ไปกรุงราชคฤห์เล่าแม่ นางนิ่งเงียบไม่ตอบ เมื่อบุตรชายทั้งสองถามบ่อยเข้า นางจึงบอกกับสามีของตนว่า พวกเด็กๆลบเล้ากันเหลือเกิน แต่หากพ่อแม่ของเรา เห็นพวกเรา ท่านอาจจะกินเนื้อของเราได้ แต่เราควรจะไปส่ง ไปที่เรือนคุณตาคุณยาย แล้วให้เด็กๆเข้าไปเอง สามีเห็นชอบด้วย สามีภรรยา จึงพาลูกชายไปกรุงราชคฤห์แวะพักที่ศาลาแห่งหนึ่ง ใกล้ประตูเมือง แล้วจ้างให้คนไปส่งข่าวแก่มารดาบิดาว่า แม่จ๋าพ่อจ๋า ลูกหลานสองคนมาหา สัตว์ที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนั้น ก็ไม่เคยเป็นบุตรเป็นธิดากันนั้น ไม่มี มารดาบิดาได้รับข่าวของนาง แล้วตอบไปว่า เจ้าทั้งสองคน มีความผิดมาก เราไม่อยากเห็นเจ้าทั้งผัวทั้งเมีย พวกเจ้าจงรับทรัพย์เท่านี้ แล้วกลับไปเถิด แต่จงส่งเด็กๆมา ให้พวกเราเลี้ยงดู ลูกสาวธนเศรษฐี รับเอาทรัพย์ที่บิดามารดาส่งมาให้ แล้วมอบลูกชายสองคน ให้คนที่ส่งข่าวนำไปยังเรือนคุณตาและคุณยาย ในพี่น้องสองคนนี้ จุลปันถกยังเด็กเล็กอยู่ มหาปันถกไปพระวิหารกับคุณตา ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเป็นประจำ จิตใจจึงเกิดความโน้มเอียงไปในเพื่อบวช วันหนึ่ง เขาฟังธรรมจบแล้ว พูดกับคุณตาว่า ถ้าคุณตาอนุญาต ผมจะบวช ธนาเศรษฐีถามว่า เจ้าพูดอะไร การบวชของเจ้า จักเป็นความเจริญของเรา และของโลก ถ้าเจ้าจะบวชก็จงบวชเถิด เขายืนยันคำแล้วพากันเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ท่านมหาเศรษฐี ท่านได้เด็กมาหรือ ทูลว่าพระเจ้าข้า เด็กคนนี้เป็นหลานของข้าพระองค์ เขาอยากจะบวชในสำนักของพระองค์ จึงตรัสเรียกภิกษุ ผู้ถือบาตรเป็นวัตรรูปหนึ่งมา ตรัสว่า เธอจงบวชให้เด็กคนนี้เถิด พระเถระนั้น สอนจตปัจจกรรมฐาน คือกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ให้เด็กบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว หลังจากบวชแล้ว ท่านเล่าเรียนพุทธพจน์ได้มาก เมื่อครบอายุ20 ปีแล้ว ได้อุปสมบทเป็นภิกษุ กระทำโยนิโสมนสิการ คือใส่ใจเพียรพยายาม ในสมถะและวิปัสสนา จนได้อรูปฌานสี่ ออกจากองค์ฌานแล้ว พิจารณาด้วยวิปัสสนา ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลังการบรรลุธรรม ท่านมีความสุขอยู่ในฌาน เข้าฌานสมาบัติบ้าง และความสุขอันเกิดจากผลสมาบัติบ้าง ท่านอยู่ด้วยความสุขในฌาน ความสุขในมรรค และความสุขในนิพพาน การมีความสุขจากความหลุดพ้นนี้ ทำให้ท่านคิดถึงจุลปันถก ผู้เป็นน้องชาย จึงคิดว่า เราอาจจะให้ความสุขอย่างนี้ แก่จุลปันถกได้หรือไม่หนอ แล้วจึงเข้าไปหาโยมตา แจ้งว่า ถ้าโยมอนุญาต อาตมาจะขอให้จุลปันถกบวช เศรษฐีได้อนุญาต น้องชายจึงบวชเป็นสามเณร อยู่ในสำนักของท่านนั่นแหละ วันหนึ่ง ท่านได้พิจารณาถึงข้อปฏิบัติ ที่ทำให้บรรลุแล้ว เกิดความโสมนัส กล่าวคาถาเหล่านี้ไว้ว่า เมื่อเราได้เห็นพระศาสดา ผู้ไม่มีภัยครั้งแรก เมื่อนั้น ความสลดใจได้เกิดขึ้นแก่เรา เราได้เห็นพระศาสดา ผู้เป็นอุดมบุรุษ ผู้ใดนอบน้อมพระศาสดา ผู้ทรงสิริที่พระบาท ด้วยมือทั้งสอง ผู้นั้นพึงทำพระศาสดา ให้ทรงยินดีโปรดปราน ครั้งนั้น เราได้ละทิ้งบุตรภรรยา ทรัพย์และธัญญาหาร ปลงผมและหนวดออกบวชเป็นบรรพชิต เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสิกขา และสาชีพ มีชีวิตและความประพฤติ ตามที่ทรงบัญญัติไว้ สำรวมดีแล้ว ในอินทรีย์ทั้งหลาย ถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ต่อมาร ครั้งนั้น ความตั้งใจความปรารถนาของเราสำเร็จแล้ว เราไม่ได้นิ่งเฉย แม้เพียงครู่เดียว เมื่อเราถอนลูกศรคือตัณหาขึ้นไม่ได้ ขอจงดูความเพียร ความบากบั่นของเรา ผู้อยู่ด้วยความตั้งใจอย่างนั้น เราได้บรรลุวิชาสาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราได้สำเร็จแล้ว ในอรรถกถากล่าวว่า ท่านอยู่เพียงสองอิริยาบถเท่านั้น คือเดินจงกรม และยืนเท่านั้น ท่านออกจากรูปสมาบัติ แล้วเจริญวิปัสสนา มีองค์ฌานเป็นประธาน ก็ทำให้แจ้งพระอรหัตผล อรรถกถาธรรมบทกล่าวว่า ธนเศรษฐีอนุญาต ให้หลานชายทั้งสองไปบวชโดยง่าย เพราะท่านอายชาวบ้าน เมื่อถูกถามว่า หลานทั้งสองนี้เป็นลูกของบุตร หรือธิดาคนไหนของท่าน จะตอบว่าเป็นลูกของลูกสาว ที่หนีออกจากบ้านไป ก็ตอบไม่ได้เพราะอาย เมื่อหลานชายจะบวชจึงอนุญาตโดยง่าย ต่อมา พระมหาปันถก สอนศีล10แก่สามเณรจุลปันถก แล้วสอนให้เรียนคาถาหนึ่งคาถาว่า ดอกบัวโกกนุท มีกลิ่นหอม บานแต่เช้า มีกลิ่นไม่ปราศจากไปฉันใด เธอจงเห็นพระอังคีรส พระผู้มีรัศมีแผ่ออกจากกาย ผู้รุ่งเรืองอยู่ ดุจพระอาทิตย์ส่องแสงในกลางหาว ฉันนั้น ในบทหนึ่งคาถานั้น มี4 บาท บทที่สามเณรเรียนแล้ว ก็ลืมเลือนไปโดยง่าย ต่อมา ท่านพยายามเรียน พยายามท่องคาถานี้เพียงคาถาเดียว เวลาล่วงไป4 เดือน ท่านก็ยังไม่สามารถเรียนไว้ได้ ท่านว่า เป็นเพราะในอดีตชาติ เคยดูถูกหัวเราะเยาะเย้ย ภิกษุเขลารูปหนึ่ง ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ทำให้ภิกษุรูปนั้นเลิกเรียน พระมหาปันถก กล่าวกับสามเณรว่า จุลปันถก เธอเป็นคนอาภัพในศาสนานี้1 เดือนแล้ว แม้คาถาเดียว เธอก็ไม่สามารถเรียนได้ เธอจะยังกิจแห่งบรรพชิต ให้ถึงที่สุดได้อย่างไร เธอจงออกไปจากที่นี้เสียเถิด สามเณร ถูกพระเถระขับไล่ จึงเดินไปยืนร้องไห้ อยู่ท้ายพระวิหาร ตอนนั้น ท่านไม่ปรารถนาจะเป็นคฤหัสถ์ เพราะมีความผูกพันในเพศบรรพชิต ขณะนั้น มีคนรับใช้ของหมอชีวกโกมารภัจเข้ามาในพระวิหาร เข้าไปหาพระมหาปันถก ผู้ทำหน้าที่รับนิมนต์ และแจกจ่ายอาหารแก่ภิกษุสงฆ์ เขาเรียนนิมนต์ภิกษุ500 รูป พระมหาปันถก กล่าวรับนิมนต์ว่า เรารับนิมนต์ทั้งหมด ยกเว้นแต่จุลปันถกเท่านั้น พระจุลปันถก ได้ยินคำนั้น ก็เกิดความเสียใจรุนแรง วันรุ่งขึ้น จึงคิดจะสึก แต่ได้รับพระมหากรุณาโปรดให้บรรลุธรรมในที่สุด ต่อมา พระพุทธเจ้า ทรงสถาปนาพระมหาปันถกว่า ภิกษุทั้งหลาย พระมหาปันถกเลิศกว่าภิกษุสาวกของเรา ผู้ฉลาดในปัญญาวิวัฒน์ การที่พระเถระ ไล่พระน้องชายนั้น เป็นเพราะท่าน ไม่มีญาณรู้อัธยาศัยของน้องชาย อย่างที่พระพุทธเจ้ามี ก็ท่านจุลปันถกนี้เป็นพุทธเวไนย มิใช่สาวกเวไนย ต้องการได้พระพุทธเจ้าแนะนำเท่านั้น จึงจะตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เข้าใจว่าพระมหาปันถก มีความโกรธ มีความไม่พอใจน้องชาย พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ตรัสว่า กิเลสทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่พระขีณาสพทั้งหลาย แต่บุตรของเรา ทำเพราะเธอ มุ่งอรรถมุ่งธรรมเป็นหลัก